มีผู้ถามว่าใส่บาตรกับไหว้พระเนี่ยมันต่างกันยังไง การใส่บาตรกับการไปไหว้พระเนี่ย ความจริงมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะก็คือการใส่บาตรเนี่ยก็คือเราการบริจาคทานหรือเราไปทำทาน เราเอาทรัพย์สิ่งของ นะเช่นอาหารข้าวสารอาหารแห้งหรือข้าว อาหารการขบฉันเนี่ย นะไปตักบาตรพระอย่างที่เราทำกันนะเป็นประเพณีไทยเนี่ยนะเป็นการ ทำทานเป็น อามิสบูชา นะเป็นอามิสบูชา นะเป็นการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ ส่วนการไปไหว้พระนั่นก็เป็นอามิสบูชาเหมือนกัน นะ การที่เราทำความเคารพ นอบน้อมมีจิตใจที่ นะเคารพบูชาแล้วก็ไปกราบไหว้ตาม ระเบียบประเพณีเราอาจจะไหว้พระพุทธรูป นะหรือไปไหว้พระสงฆ์ นะหรือไปตามสถานที่ต่างๆเจดีย์ วัดต่างๆเราก็ไปไหว้ ก็ตอบตรงตัวอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นอามิสบูชาเหมือนกันบูชาด้วยอามิส เนี่ยไอ้การใส่บาตรก็เหมือนกับเป็นการไปให้ลาภ การไหว้พระนี่ก็เหมือนกับการเป็น ให้ยศสรรเสริญ เป็นคำสรรเสริญ และลาภและเสียงสรรเสริญ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเป็นอีบูชาอีกประเภทหนึ่งก็เป็นการปฏิบัติบูชาเนี่ยอย่างเช่นสมาทานเอาศีล5ศีล8ศีล10ศีล227มาปฏิบัติในตัวด้วยกายวาจาของเรา หรือเราก็เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ย หรือมีสติปัฏฐาน4และอริยมรรคมีองค์8เนี่ยน้อมนำเข้ามากระทำอยู่ในกายวาจาแล้วก็ให้ถึงใจของเรา ส่วนตะกี้นี้มันเป็น อามิสบูชาการใส่บาตร การไหว้พระ สวดมนต์อย่างเงี้ย ก็เป็นอามิสบูชา การสวดมนต์ก็เป็นการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัยแล้วก็ ว่ากันไปตามคาถาบทต่างๆเป็นอามิสบูชา ส่วนการปฏิบัติก็คือการเจริญสติสัมปชัญญะ อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมคือน้อมนำเข้ามาปฏิบัติในกายวาจาและก็ใจของเรา